ไปเที่ยวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เทปพิเศษของเรากับรายการพิพิธนารักษ์ออนทัวร์ค่ะ ปีใหม่นี้คุณผู้ชมมีที่เที่ยวหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีกรมธนารักษ์ของเราจัดโครงการเที่ยวปีใหม่สุขใจไปกับพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ เปิดพิพิธภัณฑ์ 5 แห่งให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2566 ค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่เหนือกลางอีสานใต้ เราก็พร้อมที่จะมอบความสุขและความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมในทุกที่ค่ะ พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนิน ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับวิวัฒนาการเงินตราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงเงินตราท้องถิ่นของภาคเหนือผ่านการบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และการค้าของอาณาจักรล้านนาในอดีต นอกจากนี้ยังจัดแสดงขั้นตอนการผลิตเหรียญกษาปณ์ในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดเชียงใหม่ เปิดบริการให้เข้าชมวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ และวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกาค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเที่ยวกันนะคะ